ทฤษฎีดนตรีสากลเบื้องต้น ตอนที่ 5 เครื่องหมายกำหนดจังหวะ Time Signature เครื่องหมายกำหนดจังหวะ Time Signature มีลักษณะเป็นตัวเลข2ตัวที่เขียนซ้อนกันคล้ายเศษส่วน หรือบางบทเพลงก็ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนตัวเลข ใช้บันทึกไว้หลังเครื่องหมายกุญแจประจำหลักเฉพาะที่ห้องแรกของบทเพลง ที่จะใช้เครื่องหมายนี้กำกับเพื่อแสดงให้รู้ว่าจังหวะและอัตราจังหวะของบทเพลงนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ทั้งจังหวะและอัตราจังหวะก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของบทเพลง ซึ่งในขณะบทเพลงดำเนินไป จังหวะและอัตราจังหวะก็จะต้องดำเนินไปให้สอดคล้องกับความเร็วของจังหวะด้วย ลักษณะของเครื่องหมายกำหนดจังหวะ เป็นลักษณะคล้ายกับตัวเลขเศษส่วนนะครับ เลขตัวบน และเลขตัวล่าง ทีนี้มาดูเลขตัวบนนะครับ เลขตัวบนจะกำหนดว่าบทเพลงจะแบ่งออกเป็นห้องละกี่จังหวะตามตัวเลขที่กำหนดดังนี้ เลข2ตรงนี้นะครับ เลข2จะแบ่งออกเป็นห้องละ2จังหวะ เลข3แบ่งออกเป็นห้องละ3จังหวะ เลข4แบ่งออกเป็นห้องละ4จังหวะ ดูอีกทีนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะ เลขตัวบน จะบอกให้ทราบว่าแต่ละห้องเพลงมีกี่จังหวะ อย่างเช่นตรงนี้ เลข2หมายความว่าห้องแต่ละห้องต้องมี2จังหวะ เลข3แต่ละห้องก็ต้องมี3จังหวะ เลข4แต่ละห้องก็ต้องมี4จังหวะครับ ดังตัวอย่าง เครื่องหมายกำหนดจังหวะ 3 4 หมายความว่า ในแต่ละห้องเพลงซึ่งมีอยู่ 1 2 3 4 ห้องเพลงนี้ ทุกห้องเพลงจะมี 3 จังหวะ ต่อไปเลขตัวล่างครับ เลขตัวล่างจะกำหนดค่าของตัวโน้ตดังนี้นะครับ เลข 1 กำหนดให้โน้ตตัวกลม มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ เลข 2 กำหนดให้โน้ตตัวขาว มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ เลข 4 กำหนดให้โน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ เลข 8 กำหนดให้โน้ตตัวเขบ็ต 1 ชั้น มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ เลข 16 กำหนดให้โน้ตตัวเขบ็ต 2 ชั้น มีค่าเท่ากับ 1 จังหวะครับ ครับ ต่อไปตอนที่ 6 เราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ สวัสดีครับ